เพื่อนๆมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ การทำงานของหน้าฝน จะเสร็จทันไหมครับ เมื่อฝนตกก็ต้องดูดน้ำออกครับ ขั้นตอนนี้หลังจากเราเทเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวางฟุตติ้งต่อครับ ฝนตกแค่ไหนเราก็ยังทำงานนะครับ เราให้กำลังใจทีมงานไปด้วยกันนะครับ